เราก็เดินขึ้นบันไดนะท่านผู้ชม
เนี่ยทุกท่าน
เดินขึ้นบันไดพี่น้อง
คิวแล้วนะครับ เขาอนุญาตให้เราเข้ามาข้างในเนาะ แล้วก็ต้องเดิน
นี่คือคิวในการทำพาสปอร์ตนะท่านผู้ชม
ไปที่ชั้น 5 นะครับ ชั้น 5
คือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเกิด
ให้ผู้สูงอายุขึ้น
ถ้าเกิดว่าใครที่มีเป็นหนุ่มๆอยู่เนี่ย เดินบันได ใครที่เป็นหนุ่มๆอยู่เนี่ยให้เดินบันไดนะฮะ คนที่มีอายุแล้วให้ขึ้นลิฟต์ ตอนนี้มีคนเดินเยอะเลย
ยังไม่สูงอายุให้เดิน
ใช่
เราก็รีบเดินเลย
ก็เรายังไม่ได้แก่
พี่บ่าวออกตัวเลยอ่ะ พี่บ่าว เสียฟอร์ม
ตอนนี้ผมขอเอาแมสออกก่อน
หอบแล้วพี่เนาะ เอาเรื่อง เอาเรื่อง
คือตอนนี้นะ FC มีแต่คนแบบขอเดินเนาะ เพราะว่าไม่อยากแก่ อ่ะ FC ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ